เฮ้ยเก่งเจ๋งเจ๋งมันก็มาอีกรอบดิวะ เตียงไม่มีนะเฮ้ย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 มึงตัวอะไรเนี่ยมึงตัวอะไร ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเฮลิคอปเตอร์ตัวเบลอเลย
เฮลิคอปเตอร์
ช่วยด้วยช่วยด้วยมึงใครเนี่ย
ไอ้เหี้ย ไอ้บล็อกนั่นมัน
มึงใครเนี่ย ไม่เห็นนะไม่ได้มอง
ก็มองเลย
เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรตัวอะไรฮีโร่บายปรสิตตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไร ประตูประตู
ไอ้ตัวเหี้ยอะไรอ๋อหัวผีเสื้อหัวซอมบี้กำลังบินไปหามึงข้างหลัง
มองไม่เห็นกูมองเห็นกูมืดกูมืด
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
กูมืด
หัวซอมบี้อันเบ้อเลย
ไม่รู้แล้วตามน้ำแล้ว เฮ้ยทางขึ้นบ้านกูนี่ก็ คลาสสิกมินิมอลเหมือนกันนะเนี่ย ไต่เถาวัลย์นะ อาจจะเป็นเหตุผลที่ว่าผีไม่รู้จะขึ้นทางไหน
เออพี่มันน่าจะงงถาวันเยอะเกิน
เออ AI ไม่ทำงาน AI ไม่กูมีวิธีปราบผีแล้วนะ ของโคตรง่ายแต่เราคิดไม่ทันน่ะ
เออแล้วมันทำไงล่ะ
ประตูไง
คือยังไง
รู้จักปะ you know ประตูในน้ำอะ
คือว่าประตู
วางประตูให้มันมีอากาศอะแล้วก็สอยแม่งเลย
ไอ้ทำเป็น skin ใหม่อ่ะ
ฮะเปล่านะ
ไอ้ทำไมกูจอขาวอ่ะทำไมกูจอขาวอ่ะเอาเหี้ยไม่ครับหลุดไอ้สัตว์
อีกเร็วเหรอ
เกมแคสไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
เฮ้ย เครื่องไม่ไหวแล้วเหรอเราอะ
5 minutes later.
กูมีวิธีปราบผีแต่ ผีจะปราบกูได้หรือเปล่าประเด็นต้องลองว่ะ เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวกูจะโละป่าตรงนี้แม่งให้หมดเลย ผีมันชอบมาจังเลย นั่นอะไร
สวัสดีครับ
เต่า
ทำได้มันยังทำได้ใช่ไหม
อะไรอะ
ดำน้ำหายใจตรงประตู
ได้ ยอมลกๆหน่อยนะ มาละ
มาแล้วนี่ไง
มาแล้ว มันจะล่อมึงหรือมึงจะล่อกูเอ้ย
เดี๋ยวกูยืนรอให้ เดี๋ยวกูจะดำไปหามันแล้วก็จะฆ่ามัน
มันอยู่แถวๆไหนวะ
มันอาจจะอยู่ตามต้นไม้
กูต้อง standby วะ อย่างน้อยข้างล่างก็มีเต่าอะวะ
โอ้มันได้เสียงปกติว่ะ
ปกติปกติ เอามันมาแล้ว
ทำไมกูได้ยินเสียงมึง
มันมาแล้วมันมาแล้ว มาหาใครดูดิ กูหรือมึง
นี่กูยังช้าเลยทำ วะ
กูหรือมึงกูหรือมึง
ไหนอะ ไหนอะ
ไหนวะ
ไหนวะไอ้ถามอยู่ตรงไหน
ไหนวะ เสียงมันอยู่ใกล้เรื่อยๆ เอ้ยอย่าดันดิ
อ๋อเจอแล้วไอ้เหี้ยติดต้นไม้อยู่ตรงข้างหน้ากูมองไปใช่ปะ เห็นปะ ข้างหน้ากูอะแต่เนี่ยตรงเนี้ย มันติดต้นไม้อยู่
อ๋อ
ไปละ
เสียแผนเลยเพราะต้นไม้เดี๋ยวกูลื้อเลย หวังว่า
อะไรวะ มึงพูดเลยก็เงียบไป ฮัลโหล
ตาสีขาวล่องหน มันมาแล้วมันมาแล้ว อย่าตายเด็ดขาดไอตัวที่มันล่องหนน่ะ
มันคือตัวอะไรวะ
เห็นไหมน่ะ
เออมันคือตัวอะไร
ไอตัวที่เรา คล้ายๆตัวใหญ่ๆคล้ายๆหมา
อ๋อ
เอ้า ขึ้นที่แปลงร่างเป็นบ้าป้าเดียวได้
เดี๋ยวกูออกลามึงระวังตัวไว้
จะตีกูได้ไหมวะ มันมาแล้วนะมันมาแล้ว
เอ้ยไม่ตายเหรอเออคุยเลือด70
เลือดอยู่ไหนวะ ไม่เห็นเลยอุ๊ยอุ๊ย
มันมาแล้วเนี่ย
ได้ลอยได้ลอยได้ ประตูคนละข้างเลย
ดิกูเปิดแฮก <laughs> เอ้ยไปกูเสียเลือดปะไอ้เชี่ยกูไม่อยู่แต่ขาดนี่ว่ะ
เอาเด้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 ผีกูไม่กลัวแล้ว
เปิดแฮก
เรียบร้อย
เปิ ดแฮก
คุมกำเนิดได้แล้วเว้ย ในมงในเมย์10 ตัวมึงก็มาเหอะ
มันคงไม่มีผีใต้น้ำใช่ไหมวะ มาแล้วมาแล้วแล้ว
อ้าว ตรงไหนวะ นู่นไงนู่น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 เอ้าว้าไปแล้ว หรือว่าไอ้แท่นนี้วะที่มันทำให้เรามืดถ้ากูขุดตรงนี้ทิ้งอะ
ทำบ้านต่อดีกว่า
มันต้องมีวงจรเนี่ย มีที่ขุดเหล็กวะ
ไม่มีอ่ะไม่มีเหล็กเลย
เอ้ยกูเจอว่ะกูเจอ ขุดเล่นๆแต่เจอกล่องสมบัติซ่อนอยู่ หินดำฟักทองคืออะไรวะ เทียนสีดำ
เดี๋ยวกูรู้สึกว่าเสียงมันจะดังเกินไปแล้ว กูไม่น่าไปเพิ่มเลยแก แม่งดังจัดเอ้ยกูก็ออกกันแล้วนะ
น่านมึงออก
เสียงมึง
แต่กูบังคับมืดเนี่ยนะ ได้ละ
แม่งดังเดี๋ยวมันจะดังก็เสียงกูไอ้เหี้ย
เอ้ย ยอมไม่ได้ มึกอีกแล้วอยู่ของเดียวอีกแล้ว
กำลังเข้ากำลังเข้า สารวะ
พี่ครับพี่เป็นใครเหรอครับ มาสักทีสิพี่บอสใหญ่อะ เนี่ยเอามีดมาเต็มไฟเลยนะเว้ยเลือด300กูก็พร้อมแล้วมาแล้ว
มาแล้ว ลองไป
เฮ้ยทำไมมันสปินไล่ล้าวอย่างนั้นอะ
มาแล้ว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 
ฮึบ
ข้างหลังกูข้างหลังกูข้างหลังกู
ไหนวะ
มามามา มาแล้วมาแล้ว
เห็นแล้ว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  ฮิฮิ ฮิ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 เอาดิ
โดนได้ปะเนี่ย
เอาดิเอาดิ
อย่าวางดูว่ากูตีไม่โดน
เออ เออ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 
ปฏิบัติการปราบผี มาเลยครับ
เออ เอ้ย
ไอแมนฟอร์มเดอะฟ็อก
เอ้ย มันยังรู้สึกว่าตีไม่ไวพอมันจะหายก่อนเลย
เสี่ยวพอมันใกล้ตั้งไงกูว่าแล้ว
โอ้ ไม่ไวพอวะ
ที่มันมืดมันจะมืดหรือมันจะ เช้าวะ
เตียงไม่มีนะเฮ้ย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 มึงตัวอะไรเนี่ยมึงตัวอะไรมึงตัวอะไร เฮ้ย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 ไอ้อามเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
เฮ้ย เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเฮลิคอปเตอร์ตัวเบ้อเร่อเลย ช่วยด้วยช่วยด้วยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
กูกะว่ากูจะไม่เดินแล้วนะ
ทำผมครับ
เจอซอมบี้ Herobrine
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยมันล่าเหรอมันล่าเหรอ
เอ้ยเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรเต็มไปหมดเลย
มาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย มึงใครเนี่ย
ไอ้บล็อกนั่นมัน
มึงใครเนี่ย กูไม่ได้หลอนไปเองใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยตกใจ กูจะพูดสุภาพไม่ได้เลย กูเจอหัวซอมบี้ลอยได้อะหัวทุยหัวแบบขัดครึ่ง ไม่แค่หัว
เออมันกำลังตามตูดกูมา ที่มันปีกใช่ปะล่ะ
yes มึงจะเร็วกว่าเรือกูไหมวะฮะ
เอาอยู่ไหน เอามึงยังไม่มาอีกเหรอ
คราฟเรือเลยกูขี้เกียจ แต่กูจะคราฟหลายๆเรือทิ้งไว้ตรงนั้นนะ เป็นบริการนะ กูกลับมาแล้วเราจะไปอีกรอบแล้วแน่นอนเลย จอดเรือไว้
มึงจะตามกูมาบ้าน
เอ้ยตรงกูนี่มันต้นไม้มันเยอะจังเลย มันจะจบด้วยไฟแช็กสักอันหนึ่งนิดได้ไหมวะ
เดี๋ยวบ้านจะไปด้วยเลย นอนเลย save เอาที่ไหนเดี๋ยววะไปบ้านกันแล้วกัน
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ตกใจเหี้ยแล้ววะ
กูตกใจมึงอะ ไอ้เหี้ย เดินมาผ่ากูนึกว่าไอ้กูโดนแล้วกำลังจะมืดด้วยอะ
ตกใจว่ะ
แล้วเมื่อกี้มันมีสาร กูคิดว่าไอ้เหี้ยกูโดนแล้วกูโดนแล้ว
เฮ้ยกูไม่ได้ยิน มึงอย่าบังกูดิเหี้ย อันนี้สบายใจแล้ว
แต่คือมันนอนสองคนไม่ได้ นอนได้แค่คนเดียว
มันนอนไม่ได้ไง มันนอนไม่ได้ ไอ้มอดดี้มันนอนไม่ได้
ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ สร้างบ้านให้มันเสร็จ ข้างบนคือถือเรียกว่าเป็นที่ นิรภัยแล้วกันเวลาแบบมีเว็บซอมบี้มาเยอะๆ ถ้าเอาจริงๆนะถ้าผีมานี่กูแอบในบ้านไม่ได้เนี่ยบ้านพังหมดเลย
เออดิ ลงน้ำเลย
ไม่มึงกับกูเลยอามจังหวะเนี้ย มันมาแล้ว
ไหนมันขึ้นลง
มันห่มโลงแล้ว
เออ
ขอโทษเด้ออามาไน
ไอ้เหี้ย กูต้องแอบในน้ำแล้วมั้งเนี่ย
ครับ
เฮ้ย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 มันอาละวาดแล้วมันอาละวาดแล้วมันอาละวาดแล้ว
เหี้ยเฮลิคอปเตอร์เฮ้ยมันตีทะลุกำแพง
ไม่เห็นนะไม่ได้มอง
มึงก็มองเลย
เฮ้ยเฮ้ยตัวไรตัวไรฮีโร่บายปรสิตตัวไรตัวไรตัวไร ประตูประตู
ไอ้ตัวเหี้ยอ๋อหัวผีเสื้อหัวซอมบี้กำลังบินไปหามึงข้างหลัง
มองไม่เห็นกูมองเห็นกูมืดกูมืด
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
กู
หัวซอมบี้อันเบลอเลย
ไม่รู้แล้วดำน้ำแล้ว
หัวซอมบี้อันเบลอเลยมันดำน้ำตามไปด้วยไอ้เหี้ย
ไฟ ปึ๊บป่าปิญญาได้ตกใจ
เวตาแดงอยู่น้ำมันแล้วดูเต้
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
กินบล็อกอยู่ตรงไหนวะ
หัวไง
เหมือนจะมีหลายตัวหรือเปล่าวะ คนมันยิงเราอยู่นานวันค่ำก็น่าจะโหดขึ้นเลย
มัน7 วันมั้ง 7 day
ไอ้ขี้ไม้ยาฮิโรบายไอ้สัตว์ ฮิโรบายข้างหลังมึงอะ
เมื่อกี้กูเจอฮีโร่บายกลายพันธุ์อ่ะ
อะไรวะไอ้สัตว์ ที่กูตีมันไม่ได้หรอ
โอ้ย มองไม่เห็นวะ
เสียงอะไรมันก็แหบแหบอยู่ไหน อ๋อไอ้เหี้ย
โอ้ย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  เมื่อกี้หลอนจริงเจอฮีโร่บายไกลพัน
ตัวเชี่ยแล้วยืนมองกูอีกอะ ยืนฟันเจ็บเลยนะเพื่อน
แน่จริงก็เข้ามาดิวะ เนี่ยพวกกูอยู่กันสองคนเนี่ย กูมีเตียงแล้วกูไม่กลัวแล้ว
แต่ยังตกใจอยู่
<laughs>
ไม่กลัวแต่กูยังตกใจอยู่
มันเป็นสัญชาตญาณ
หรือว่าวันนี้เป็นพระจันทร์สีแดงมันเลย รู้สึกพิเศษ
ไม่ใช่โรแมนติกเหรอ
มันเป็นกระเฮียละ